นายอย่าทำฉันเลยนะไม่ฉันเริ่มเจ็บไปหมดแล้วนะ Skibidi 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 เตอ Skibidi เป็นลมนะ เป็นลมแดดหรือมั้ง ช่างมาเถอะเดี๋ยว โอเคได้ละ Skibidi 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 ยิ้มแล้วชอบ Skibidi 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 อุ้ยปืนเนาะปืนเนาะ อุ้ยอีนี่เอาปืนมาเลย เฮ้ย ได้ปืนมาแล้วเอเอเอ Skibidi อุ้ยนายไปเอาปืนมาจากไหนอ่ะ ฉันไม่รู้ ก็ฉันเห็นนายไปเอามาจากไหนก็ไม่รู้อ่ะแล้วฉันก็ขอยืมนายมาแล้วก็ยิงปรสิตข้างหลัง นายเจ๋งมากเลยเพื่อนขอบคุณนะ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น คิดว่าจะกลายเป็นปรสิตตลอดชีวิตเลย กลัว ทีนี้ก็เหลือแค่นกละสินะใช่ โอเคเดี๋ยวเราล่อเองนายไป นายเป็นตัวยิงโอเคได้ เอ้ยผิดคนโอเคได้ โอเค เจ้านกมานี่สิแน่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  Skibidi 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 อี อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนายไปเอาปืนมาจากไหนอ๋อพอดีน้องแมวเขาแบบตอนนั้นน้องแมวเขาติดปรสิตแล้วเขาก็ไปเอาปืนมาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วฉันก็เลยขอยืมเขามาแล้วก็ยิงปรสิต เจ้าน้องแมวก่อนใช่ใช่ใช่แล้วก็เจ้านกอ๋อแบบนี้นี่เองขอบคุณนะเอาไอ้นี่อีกคนนึงแล้วเฮ้ยขอบคุณเหมือนกันว้า